โอ้ให้อาหารหมา
<laughs> ทุกคนเรามาให้อาหาร มีอากันแล้ว ตอนนี้ช่องแพรรี่มีอาร์ Channel นะคะกำลังมาช่วยไทยแลนด์ให้ได้เหรียญทองอยู่นะคะทุกคนมันมากเลยนิ้วจะล็อก อยู่แล้วเนี่ย
ไอ้ตู่มัน มาใช้กระแสนี้มัน หาเสียงอีกแล้ว
โอ้ยทุกคนเร็วๆ นี่น้องหมามาแล้วได้ขนมได้ขนมได้ขนม เมียมากดเร็วเดี๋ยวหนูจะให้เมียมากดนะเนี่ย เมียนอนไปแล้วค่ะทุกคน เมียเบื่อมามีแล้ว เมียมานั่งดูเมื่อกี้แล้วมีอาแบบอะไรวะไปดีกว่า กดหน้าหมาทำไมเนี่ยมีอาบอก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้น้องมีอามาลองกดดูนะคะ ทุกคนมันเมื่อยแขนจริงๆนะมันเมื่อยมือด้วย เอาใช้นิ้วโป้งบ้าง นิ้วโป้งมันไม่ถนัดอะ โอ้ยทุกคน <laughs> นี่ นี่ ชนะขาดลอยแล้วค่ะตอนนี้ popdog นะคะไทยแลนด์อยู่อันดับที่1นะคะได้เหรียญทองมาเลเซียอันดับที่2ลาวอันดับที่3ไต้หวันอันดับที่4คือว่างมากเลยตอนนี้รู้เลย ว่างทั้งประเทศค่ะตอนนี้ นี่ว่างทั้งประเทศเลยค่ะ ทุกคน กิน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 เอากิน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  เมื่อวานก็เพิ่งไป Popcat มานะคะเมื่อยมากเลยค่ะตอนนี้มา popdog ต่อนะคะนี่ อ่ะข้างนี้บ้างข้างนี้ ตอนนี้เมื่อยมือนะคะจนแบบไม่มีแรง ตัดคลิปเลยค่ะทุกคน นี่ วิมาเลเซียก็มาแรงมากเลยทุกคนตอนนี้ เฮ้ย ทุกคนต้องรีบนะเพราะว่า มาเลเซียเขาเริ่มมาแล้ว นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราแพ้ เขาบอกว่าถ้าเรา กดแล้วคะแนนมันถอยหลังอะแปลว่ามันประมวลผลไม่ทันนะทุกคน ทุกคนอย่ายอมแพ้นะต้องกดไปเรื่อยๆ เราไม่แพ้ใครในโลกเพราะเราว่างกันทั้งประเทศ ฉันว่าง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  ไหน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  โอ้ย เหนื่อยไปถึงกล้ามแขนแล้ว ถึงว่าวันนี้เหนื่อย ไม่วันนี้ไม่ได้ตัดคลิปเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนแล้วค่ะเพราะว่าเนี่ยมาให้อาหารหมาอยู่เนี่ย มันกินข้าวเองไม่ได้ตัวอ้วนไปแล้วมั้งเนี่ย กินกันทั้งประเทศแล้วเนี่ย ทุกคนดูสิดูสิดีว่าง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 กันทั้งประเทศแหละดูออก โอ้ยทุกคนทำมา4 นาทีแล้วอ่ะ ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะ โอเคทุกคนจะเล่นแค่5 นาทีอ่ะไม่ไหว ปวดนิ้ว ปวดนิ้วปวดนิ้ว
ทุกคนเป็นเกมที่แบบว่าตลกมากเลย ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ไปแล้วจ้า